เดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องเสือ เรื่องแรกในละครชุดเลือดมังกร ผู้กำกับอ๊อฟพงษ์พัฒน์ในนามค่ายแอคอาร์ตที่รับผิดชอบละครชุดนี้ทั้ง 5 เรื่อง และจับหนุ่มอนันดามาชิมลางานละครครั้งแรก ประกบคู่กับสาวคิมเบอรี่ ก็ถ่ายทำในฉากที่ทั้งคู่ต้องหนีการตามล่ามาที่เกาะแห่งหนึ่ง โดยปักหลักถ่ายทำกันที่หาดยาวสัตหีบจังหวัดชลบุรี ต้องไปปีนทั้งโขดหินและหน้าผา แต่ทั้งคู่บอกที่เห็นนี้ยังเบาๆเพราะตั้งแต่เปิดกล้องมา1 เดือน เจอของแข็งมาแล้วทั้งสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง แถมโดยลูกครึ่งอย่างหนุ่มอนันดาที่ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
เรามีอะไรนะที่น่ากลัวสุดอะ
สัตว์เด็ก เอฟเฟกต์
สลิง
สลิง ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
พี่อนันดา
มันคืออุตริใช่ป่ะก็เพิ่งเคยได้ยินไง
ไม่ใช่ อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ใช่ไหม
ใช่แล้วเมื่อกี้ก็พูดว่าอุตรดิตถ์ในฉากจริงๆด้วย
ไม่เคยได้ยินคำนี้
อุตรดิตถ์
นี่ก็แกล้งอยู่ได้นี่รุ่นใหญ่นะรุ่นใหม่นี่มันทำตัวให้มันดีๆหน่อยก็ปืนต่อย
ตกลงคำนี้พูดว่าอะไรคะ
อุตริ
งานนี้พอรบมาเฟียหนุ่มกับวันวิสาหญิงสาวที่มีดวงเสริมเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างทั้งในจอและนอกจอต้องรอติดตามโดยละครชุดเลือดมังกรคือเสือสิงห์กระทิงแรดหงส์จะบวงสรวงพร้อมกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะสายฝนชีช้างรายงาน